สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับพบกับผมนะครับไอฮงโกโลโกโซนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับซอน23 Hard Work นะครับบวก8นะครับว่าพี่แกจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับเป็นตัว meta ตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมีความเร็วจบสกอร์ได้ยิงโค้งดีนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยนะฮะซอนฮึงมินนะครับผมมาอยู่ในทีมของสเปอร์นะครับจะมีฟีเจอร์นะครับของ 23 24 นะครับ Limited Time แล้วก็มีฟีเจอร์ของเคนนะครับที่มาช่วยก็คือสปีดต้นบวกอีก 2 อ่านเกม 1 อันนี้ถ้าพูดถึงแค่ความเร็วก็คือเราจะมีความเร็วบวกมาอีก 3 สปีดต้น 2 นะครับแล้วคือซอนของผมอะผมอัพ 4 ช่องแรกนะครับผลก็จะได้มาประมาณนี้เลยความเร็ว 146 นะครับสปีดต้น 142 จบสกอร์ 140 พลังการยิง 140 ก็คือแค่ 4 ช่องแรกอะสำหรับกองหน้านะครับแต่ซอนเป็นตัวที่ยืดหยุ่นตัวหนึ่งเลยนะครับ มาลูกนี้นะครับเคนส่งให้ลิกเซนลิกเซนฮอยเบียร์ถึงแมดดิสันแมดดิสันส่งให้ซอนต่อโลได้ไม่เข้าซ้ำนับหมดฮะจังหวะนี้ ลูกต่อมาครับกำลังเติมเกมฮะกำลังต่อเกมโดยแมดดิสัน อ่ะ จังหวะนี้ครับผมบอลหนึ่งเคนเคนให้ซอนซอนโลได้1-1ไม่เข้านะฮะ จังหวะนี้ต่อบอลกันสั้นๆครับถึงอีริกเซนอีริกเซนให้ซอนซอนติด first touch speed วิ่งเข้าไปครับผมวิ่งเข้าไปจะจ่อปาดซ้ายปั่นๆนะครับผมแชร์รูปทีดิ จังหวะนี้ครับปริสิกส่งให้ซอนวิ่งไปวิ่งไปนะครับผม จู่ๆก็ยิงโลได้เฉยๆเลยที่บอกว่าชอบยิงปั่นมากกว่าแต่ไม่ยิงปั่น จังหวะนี้ฮอยเบียร์นะครับผมส่งบอลมาให้ซอนฮึงมินติด first touch วิ่งหลบวิ่งหลบนะครับตัวบอกว่าชอบปั่นแต่จู่ๆผมก็กดยิงไปตรงๆเลยผมก็งงไม่งั้นผมตามทำไม จังหวะนี้บีบบอลได้นะครับบอลถึงซอนซอนติด first touch แล้วก็ยิงไกลไปเลยฮะทำไมไม่ปั่นวะงง จังหวะนี้โอโดกี้ส่งบอลมาสวยๆซอนติด first touch วิ่งฮะวิ่งจ้ำเข้าไปฮะยังไงต่อดีหลบซ้ายแล้วก็ low drive นะครับผมก็ยังไม่มีการยิงปั่นอยู่ดีนะครับ จังหวะนี้เคนนะฮะส่งให้ซอนซอนติด first touch วิ่งเข้าไปครับขอ power shot หน่อยละกันจังหวะนี้ติดเหลืองอ่อยครับผมเอามาโชว์ทำไมก็ไม่รู้ จังหวะนี้นะครับได้โชว์ฟรีคิกนะครับขอสวยๆหน่อยละกันนะครับชนเสาครับผม เอามาโชว์ทำไมก็ไม่รู้